เด็ดอีดี นี่สุดนี่ ให้เอาไว้โดนทั้งหอมครับให้ขัวไปหลายมือ เป็นอาทิตย์ก็หอม ใส่รอบสองรอบสามก็ยังหอมคือเก่าครับยังหอมตึมคือเก่า สวดบ่สวดอือ สวดสวดครับสวดสวดมานะ โอ้ กุ้งทนความหอมไหวครับเขามาเชยชมอาหาร สวัสดีตอนแรกครับผมตอนนี้กะเวลาประมาณหกโมงแรงครับ ได้เวลาไม่ใส่มุ้งดักกุ้งดักปลาแล้วครับ ที่หมายเดิมครับบรรยากาศตอนแรงสวยๆครับ พระอาทิตย์กำลังสิลับขอบฟ้าครับตอนนี้เหลือน้อยนึงครับกำลังสิลงแล้ว เหยื่อที่ใส่ก็เป็นห้ำอ่อนขัวครับ หอมๆผสมกับอาหารหัวอาหารปลาดุกครับ คลุกเข้ากันเข้ากันแล้วกันนวดให้เข้ากันครับปั้นเป็นก้อน นี่ครับสูตร เด็ดครับสูตรเด็ดของมื้อนี้ สูตรเดิมๆเลยครับ เอาเลยใส่เลยครับผม เอาไว้ตรงกลางครับตรงกลางมุ้ง นี่ครับ นี่เลย หลังแรกเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้มันเหมิดก่อน ให้มันเหมิดครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามารุ่นกันครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนหกโมงเช้าครับ ใส่เวลามายามมุ้งดักกุ้งดักปลาครับใส่ใบเมว่านตอนแรกด้วยเหยื่อ ห้ำอ่อนขัว ผสมกับหัวหารปลาดุกครับ สูตรดั้งเดิมของผมนี่แหละ สูตรเด็ดๆสูตรเดิมครับ ติดตามหลังแรกกันเลยครับผม หมายสระบัวแดงครับ ที่หมายเดิม หลังแรกแหกหมานครับ จังไดเนาะ โอ้ เออได้หลายครับได้หลาย โอ้กุ้งไหม โอ้โหหลังแรกแหกมันครับ หลังแรกกระโดนซะแล้วโอ้โห เรียบเลยครับผม อืม ครับ โอ้โห กุ้งล้วนๆครับ พูดนะโอ้โห โอ้ มื้อนี้เปิดหัวดีครับปกติหลังแรกนี่บ่ค่อยหมานปานใดครับ นี่ครับหลังแรก เป็นกอบเป็นกำเลยครับผม โอ้ นี่นะครับเหยื่อของผม มัดไว้นะมันห้อยกินหลายเลย กินก็เป็นหลายอยู่ครับนี่ ห้ำอ่อนขัวหอมๆผสมกับอาหารปลาดุกคลุกเข้าให้เข้ากันนวดจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ แจ๋วครับ หลังที่สอง เป็นไดนอ อืมเงิน เอาละ เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเด็ดเด้อ อุ้ยอุ้ยตกใจมาทางกิน อือหือ เฮ้ย งูป่าเขาไม่อีกแล้วนะครับ แต่กะหมานคือเก่า คนนะ เออเจ้าเจ้าเจ้า โอ้ งูป่าอีกแล้ว ตายแง่แก่ในมุงเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการตัวปัญหาออกก่อนนะครับ เอา ตัวปัญหาออกแล้วครับ เหลือแต่กุ้งงามๆเบิ่งเงินครับอันนี้ โอ้นะ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวบักไลครับผม โอ้หอมเงีย หอมเงีย เนื้อกุ้งครับ ทำขัวกับหัวอาหารปลาดุกนี่หอมหอม เด็ดอีดี นี่สุดนี่ ให้เอาไว้โดนทั้งหอมครับให้ขัวไปหลายมือ เป็นอาทิตย์ก็หอม ใส่รอบสองรอบสามก็ยังหอมคือเก่าครับยังหอมตึมคือเก่า สวดบ่สวดอือ สวดสวดครับสวดสวดมานะ โอ้ กุ้งทนความหอมไว้ครับเขาไม่เชยชมอาหาร <laughs> เออ อืม ครับ โอ้น่ะเอ้ย กุ้งครับกรุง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  นี่ครับ สุดๆเลย เอาละ อันนี้เข้าท่าครับเข้าท่า เยี่ยมเลย หลังที่สี่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่า เบิ่งกันครับ สวดโอ้มงขัดเจ้ามงขัด สวดอืม ควรนะ โพโพบกโมบกแตงพี่น้องเลย ควรนะ อืม เบิ่งกันครับ เบิ่งให้ชัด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 เลย ผลละครับ อืม อืม ผลนะครับ หลายยังคักเลย โอ้ โอ้หลังที่เจ็ด สุดสวดครับสุดสวด สุดสวดหลังที่เจ็ดสุดสวด โอ้ คุณนะ สุดสวดครับ ครับหลังที่เจ็ด เจ๋วเลยไป หอมครับหอม เยี่ยหอมมากเลย โอ้ปลาเด็ด ปลากระโดด สวดครับสวด โอ้โห รอบนี้ไหม ไหลเลย ครับ สุดยอดเลยคุณนะ เออ สุดยอดครับสุดยอด เพื่อนครับ หลังที่เก้าครับ ได้อยู่ นี่ครับผม ผลงานร่วมครับเสาร์นี้มุงเก้าหลังครับ งามๆเลย สวยครับพอนะ เดี๋ยวครับเบอร์ไกลๆเลยครับ เก้าหลังครับเก้าหลังเด็ดๆครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่กระมังให้เบิ้งครับว่าจะได้หลายปานใดเนาะ หลังแรกครับ กุ้งครับกุ้งล้วนๆ นี่ครับหลังแรก หลังแรกครับหลังเดียว <laughs> เดี๋ยวเทใส่รวมให้หมดเลย มาเบิ้งทีเดียวครับ อืมคือว่า อืม โอ้ เห็นไหมในไลน์คักครับนะ เออ หลังสุดท้ายครับ นี่ครับ ผลงานเช้านี้ครับ มุ้งเก้าหลัง เด็ดเด็ดเลยครับ เออ โอ้เดี๋ยว พอหน่อยครับพอนะ โอ้ ก็ย้ำอีกเทื่อนึงก็คือสูตร เนี่ยสูตรเดิมของผมกะ ห้ำอ่อนขัวผสมกับหัวอาหารปลาดุกครับ หัวอาหารปลาดุกนี่เฮาไปแช่น้ำเทน้ำใส่ ให้คลุกให้เข้ากันพอดีแล้วใส่ไว้มันนุ่มๆครับ วิธีการ พอนุ่มแล้วเขาก็เอาห้ำไปขัวให้เหลืองหอม คักๆแต่ก็มาเทใส่ตอนร้อนๆนะครับเทใส่กับอาหารปลาดุกนวดนวดนวดคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันครับ แล้วก็ ที่ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ใส่ผมก็ใส่ ไข่เป็ดน้ำครับไข่เป็ดสด ก็ตามใจชอบเลยสิใส่หน่อยใส่หลายผมก็ หัวอาหารโลหนึ่ง ห้ำถุงหนึ่งเอ้ย ห้ำถุงหนึ่งไข่เป็ดสามหน่วยครับ ผสมใส่กัน สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ก็หน่อยได้ครับเนี่ย ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กด subscribe หรือว่ากระดิ่งนะครับ ผมจะหา วิธีการทำมาหากิน ใส่เบ็ดใส่กุ้ง หาปลาหาปูหาปลานี่แหละครับมา ฝากพี่น้องรับรับชม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับที่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ